สวัสดีทุกคน วันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นคลิปที่นานมากนะครับ แค่จะมาบอกว่าเมาส์ฟีทที่ผมใช้บ่อยๆในช่วงหลังๆมานะครับ ประมาณแบบ4 5 6 เดือนหลังมาเนาะผมใช้ตัวไหนบ่อยที่สุดนะครับ คือจริงๆแล้วมันมีไม่เยอะเลยเว้ยทั้งที่ผมมีเยอะมากนะครับ แบบแค่เมาส์ฟีทอย่างเดียวที่ผมมีณตอนนี้เนี่ยอาจจะราคาเกินหมื่นจะด้วยซ้ำเนาะแต่ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยมีแค่ประมาณ 3 ตัว 3 รุ่นหลักๆแค่นั้นนะครับเหตุผลที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยเอาจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ใน plan ผมซะด้วยซ้ำนะแต่ว่าเห็นคนแบบคอมเมนต์มาเยอะนะว่าแผ่นกระจกใช้กับฟีทแบบไหนดีพี่แนะนำฟีทแบบไหนดี ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าความชอบส่วนตัวของผมให้ฟังแล้วกันเนาะตัวแรกนะครับเป็นฟีทที่ผมใช้กับแผ่นผ้าเท่านั้นเลยนะทุกคนแบบเท่านั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นช้าแผ่น balance แผ่น speed เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรียกว่าผ้าผมก็ใช้ฟีทตัวนี้หมดนะครับก็คือ Xraypad Jade Air สีเขียว ตัวนี้เนาะผมก็ติดไว้กับ G-Whoop HTX Mini นะครับติดไว้กับ Pulsar X3 Mini ของผมเนาะแล้วก็ติดไว้กับตัวใหม่ด้วยก็คือ WLMouse Strider ตัวนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยจะเป็น Jade Air เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแบบโดนัทนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าอิงตามจากที่ Xraypad เขาติดไว้ในเว็บไซต์เนี่ยมันคือเร็วรองลงมาจาก Jade Speed ตัวไอสีขาวๆตัวแรกเนาะอันนี้เป็นตัวสีเขียวนะครับทุกคน ซึ่งเหตุผลนะครับที่ผมใช้เจ้าตัว Jade Air เนี่ยกับแผ่นผ้าเท่านั้นเนี่ยก็เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบแผ่นผ้าที่รู้สึกว่ามัน muddy เลยแม้แต่นิดเดียวเว้ยคือทุกคนก็น่าจะเคยประสบการณ์แบบประสบแบบนี้มาบ้างเนาะแบบเวลาคุณเลื่อนเมาส์ลงไปบนแผ่น control ที่มันช้าๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวแผ่นรองเมาส์อ่ะมันมีแรงดูดจากตัวใต้แผ่นอ่ะแบบดูดเมาส์ของเราให้มันลงไป มันทำให้มันรู้สึกว่ามันช้ามากๆเลยใช่ไหมคือผมเล่นไม่ได้เลยเว้ยกับแผ่นจะพวกนั้นนะครับ Jade Air เนี่ยมันทำลายช่องว่างตรงนั้นของผมไปได้หมดเลยเว้ยคือมันทำให้แผ่นผ้าที่แบบว่าสมมุตินะ Artisan Thai 99เนี่ยที่ถือว่าช้ามากเลยนะครับ ถ้าจับคู่กับ Jade Air เนี่ยมันจะทำให้เร็วขึ้นมาประมาณ GSR SE Rouge ประมาณนั้นเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดผมนำไปใช้กับคูอซอนโชกุนแล้วกันที่ก็ control เหมือนกัน แต่มันก็แบบไม่ได้ไทยได้นายนะ มันทำให้ตัวโชกุนอ่ะมันเร็วขึ้นมาประมาณแบบ Saturn Pro อะไรอย่างนั้นได้เลยนะครับ จากแผ่น control มาเป็นแผ่น balance ได้เลยเว้ย ซึ่งผมถือว่าผมต้องการอะไรอย่างนั้นมากๆนะครับ ผมไม่ชอบแผ่นที่มันแบบว่าช้าเกินไปเนาะ ซึ่งตัวผมมาเป็นคนที่ชอบแผ่นแนวๆแบบไม่ค่อยมีความนุ่มมากอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบกึ่ง mid soft หรือว่า mid หรือว่าแข็งไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคน main แผ่น X soft แล้วกัน หรือว่า soft ก็ได้ที่มันแบบมีความนุ่มพอสมควรนะเนาะเขาแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นแบบโดนัทดีกว่าเนาะ เพราะว่าตัวขอบของโดนัทอ่ะมันจะมีความราว มีความมนของตัวขอบของฟีทมากกว่านะครับ เวลานำลงไปถูกับแผ่นที่มันเป็นแนว X soft อะแล้วคุณมีแรงกดนิดนึงอะมันจะมีการขูดกับตัวแผ่นไม่เท่ากับแบบ dot เวแบบ dot มันจะแบบมนไม่เท่าเจ้าตัวโดนัทเนาะ ซึ่งคุณจะแกะตรงกลางออกก็ได้ หรือว่าคุณจะไม่แกะออกก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ความต้องการของทุกคนเลยทุกคน เดี๋ยวผมลองทำ sound test ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าระหว่าง dot กับแบบโดนัทเนี่ยถ้าเกิดใช้กับบนแผ่นผ้าเสียงมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับ เพราะงั้นแผ่นผ้านะครับตอนนี้ผมเชียร์ Jade Air นะครับทุกคนอ่ะทีนี้แผ่นกระจกกันบ้างนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดฟังผมดีๆนะครับว่าผมแบบเชียร์เจ้าตัวนี้มาเสมอสำหรับแผ่นกระจกเนาะก็คือUnusual Way Sports Silver Fox ตัวนี้นะครับมันถือว่าเป็น Ultimate Feet แล้วนะสำหรับแผ่นกระจกเว้ยถ้าคุณใช้แผ่นกระจกอะแล้วคุณกำลังตามหาฟีทที่ดีอยู่ ผมว่าไม่มีตัวไหนดีกว่า Silver Fox อีกแล้วเว้ยในแง่องค์รวมๆนะครับคือมันเป็นฟีทที่แบบว่าสำหรับผมถือว่า Amazing มากเลยนะคือมันสามารถเปลี่ยนไอ้แผ่นตัวนี้เนี่ย Wallhack SPO4 เนาะที่หลายคนก็ถือว่ามันเร็วแบบเร็วระดับหนึ่งถึงกับเร็วมากเลยเนาะหรือว่า The Beast by Tekkusai เนี่ยมันทำให้แผ่นเร็วๆพวกนั้นอะมัน slow down ลงได้แล้วก็ feeling โดยรวมอะมันจะ smooth ขึ้นมากๆเลยเว้ยคือถ้าเกิดคุณมาจากผู้แบบ Core Pad มาจากแบบ Obsidian หรือว่ามาจากแบบอยู่ว่า GhostGlides Cyclone ก็ได้แล้วคุณเปลี่ยนมาใช้ Silver Fox อะความ smooth แม่งคือแบบคนละโลกเลยเว้ยผมอยากให้ทุกคนลองมากนะแบบมันจะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้แผ่นกระจกของคุณไปเลยอะคุณอาจจะแบบไม่รำคาญเสียงกึกกึกกึกแบบสักๆของกระจกอีกต่อไปเลยก็ได้นะครับคือก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ทดลองทางวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นนะครับว่า มันดีกว่าตัวอื่นจริงไหมแต่ feeling ของผมที่แบบลองมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นฟีอะไรก็แล้วแต่แผ่นรองเมาส์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าฟีตัวอื่นเนี่ยยังให้ไม่ได้สักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับ Silver Fox แบบความเงียบของมันความ smooth ของมันอ่ะมันลงตัวมากๆนะครับแต่มันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันก็คือ Silver Fox เนี่ยถึงแม้ผมไม่เชียร์กับการใช้งานกับกระจกแค่ไหนนะครับแต่ผมไม่เชียร์กับการใช้งานกับพวกแผ่นผ้าเลยเว้ยเพราะว่าตัวฟีดมันอ่ะมันช้าทุกคนคือถ้าเกิดว่าคุณไปจับคู่กับแผ่นผ้าแล้วอะไม่ว่าจะผ้าอะไรก็แล้วแต่นะมันจะทำให้มันช้าลงเยอะเลยเว้ยแบบส่วนตัวผมไม่ชอบแผ่นผ้าที่ช้าอยู่แล้วเนาะก็เลยแบบไม่แนะนำแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้พวกแบบ Raiden ที่มันเร็วมากๆหรือแผ่นอะไรก็แล้วแต่ที่แม่ง speed เนี่ยแล้วคุณอยากให้มัน slow ลงมานะครับก็อาจจะใช้ได้เนาะแล้วก็ข้อสังเกตที่2นะครับคือไอ้ Silver Fox เนี่ยมาเป็นฟีทที่สึกไวมากนะทุกคนคือถ้าเกิดคุณติดไปอ่ะแล้วคุณใช้งานมาประมาณสัก1 วันอาจจะไม่1วันก็ได้อาจจะแบบ 5-6 ชั่วโมงเนี้ยแล้วคุณพลิกขึ้นมาดูอีกทีอ่ะคุณจะเห็นรอยสึกหรือว่ารอยที่มันมีแบบบาดๆอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะถามว่ามันส่งผลกับการเล่นไหมก็คงไม่แต่ว่าในทาง aesthetic นะครับหรือว่าทางหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะไอ้แบบ dot อย่างนี้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นชัดนะแต่ถ้าคุณติดฟีดตรงรุ่นนะทุกคนมันจะแบบมันจะเละมากเลยเว้ย <laughs> ก็นั่นแหละเพราะมันไม่ได้เป็นวัสดุที่มันแบบทนทานกับแผ่นกระจกมากเท่าไหร่เนาะแต่มันแค่ work กับแผ่นกระจกแบบงงๆก็เลย นั่นแหละทุกคน <laughs> อ๋อแล้วก็สำหรับทุกคนสงสัยแล้วกันตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะก็คือ WLMouse ยิงนะครับทุกคนเป็นทรง OP1 Clone เนาะเดี๋ยวมีคลิปเต็มออกมาเร็วๆนี้นะครับอันสุดท้ายที่ผมก็ช่วงหลังผมก็ใช้มาเยอะพอสมควรนะครับก็คือไอ้สีดำตัวนี้เลยเนาะUnusual Way Sport Black Fox นะครับทุกคน Black Fox เนี่ยมันจะทำมาจากวัสดุ UHMWPE เนาะมันจะเป็นวัสดุที่เขานิยมทำออกมาเพื่อใช้งานกับกระจกโดยเฉพาะเว้ยซึ่งถ้าเกิดเทียบกับวัสดุเดียวกันกับแบรนด์อื่นๆนะครับ Xraypad หรือว่า GhostGlides Cyclone ที่ผมก็เชียร์มาแล้วเหมือนกันเนี่ยผมว่าตัวนี้ อาจจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยผมใช้งานมาก็เกือบเดือนแล้วนะ 2-3 อาทิตย์นะครับ ค่อนข้างบ่อยแต่ว่าก็ไม่เห็นรอยที่แบบว่าจะรู้สึกว่ามันจะสึกหรือว่ามันแบบมันกินตัวฟีดไปนะครับก็ถือว่าทนทานดีแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับเสียงของมันแล้วก็ความ smooth ของมันเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะดีที่สุดแล้วนะครับแบบเสียงมันเงียบแล้วมันก็ smooth มากๆเนาะแต่ว่าข้อเสียของฟีเจอร์พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่มันจะช้าเว้ยถ้าเกิดคุณไม่ชอบ feeling ที่มันช้าหรือว่าทำให้แผ่นกระจกของคุณอ่ะมันไม่เร็วอ่ะก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับซึ่งณตอนนี้ผมก็ติดไว้กับ2ตัวนี้ทุกคนอันเนี้ยคือ Pwnage Trinity CF เนาะส่วนอันนี้ก็คือVaxee Sora 4K นะครับติดไว้กับ2ตัวนี้ครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับฟีทที่ผมใช้หลักๆทุกวันนี้นะครับมีแค่ประมาณ3ตัวเนาะ อีกคำถามหนึ่งที่ผมก็ได้ยินมาเยอะเหมือนกันว่าควรเปลี่ยนฟีทตอนไหนดีถึงจะเหมาะใช่ไหมคือมันไม่มีอะไรตายตัวมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนคือถ้าเกิดทุกคนมี feeling ว่า มึงควรเปลี่ยนได้แหละมึงหมดอายุขัยของมึงแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้เว้ยคือมันก็ยังสามารถใช้งานได้ต่อไปแหละถึงแม้ว่ามันจะสึกก็ตามนะครับมันอาจจะส่งผลทำให้ตัวฟีดมันเร็วขึ้นหรือว่ามันช้าลงแต่มันก็คือยังใช้ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณยังปรับตัวได้อยู่คุณชินกับมันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับลิงก์การซื้อสำหรับ3ตัวนี้นะครับจะทิ้งไว้ทางด้านล่างเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย